แกกล้าดียังไงมาขวางทางฉัน
อู้ลาบ ลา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 นั่งเรือหาปลามากินข้าว เดี๋ยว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 นั่นมันหลุมใช่ไหมเนี่ย ว้าเนื้อ เพนดี้เองล้อแม่เองเหรอ เฮ้ยเฮ้ยฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วตอนนี้ ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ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 